บทที่ สอง การสร้างเอกสาร วิชาโปรแกรมประมวลผลคำ รหัสวิชา สองหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ขีดสองศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่ง ทักษะพื้นฐานในการสร้าง ใช้งานโปรแกรม Microsoft Word เพื่อสร้างงานเอกสาร ผู้ใช้ควรมีทักษะในการใช้งานดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง การตั้งค่าหน้ากระดาษ การตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นขั้นตอนแรกในการสร้างงานเพื่อกำหนดขนาดกระดาษที่ใช้งาน หนึ่งจุดสอง การเลือกข้อความก่อนการปรับแต่งข้อความในเอกสาร เราจะต้องเลือกข้อความที่ต้องการปรับแต่งเสียก่อน หนึ่งจุดสาม การปรับแต่งตัวอักษร การปรับแต่งตัวอักษร สามารถทำโดยเลือกข้อความที่ต้องการปรับแต่ง แล้วคลิกที่ชุดเครื่องมือฟอนต์จากแถบริบบอนหน้าแรก หนึ่งจุดสี่ การจัดตำแหน่งข้อความ การจัดตำแหน่งข้อความในเอกสารทำโดยใช้ชุดเครื่องมือในส่วนย่อหน้าจากแถบริบบอนหน้าแรก หนึ่งจุดห้า การใช้แถบไม้บรรทัดในการจัดพิมพ์ข้อความ เราสามารถใช้แถบไม้บรรทัดที่อยู่ทางด้านบนของเอกสารในการจัดตำแหน่งข้อความที่พิมพ์ได้ดังรูปที่ สองจุดห้า สอง การพิมพ์เอกสารทั่วไป การพิมพ์เอกสารหรือพิมพ์บทความทั่วไป เป็นงานหลักของโปรแกรมประมวลผลคำ สำหรับการใช้โปรแกรม Microsoft Word ในการพิมพ์งานเอกสารจะมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สร้างแฟ้มงาน สอง ตั้งค่าหน้ากระดาษ สาม พิมพ์หัวข้อเรื่องและเนื้อหา สี่ ปรับแต่งรูปรูปแบบและลักษณะตัวอักษร ห้า บันทึกแฟ้มงาน ลองฝึกปฏิบัติเรียนรู้ตามตัวอย่างงานต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง การสร้างแฟ้มงาน การสร้างแฟ้มงานใหม่สามารถทำได้สองวิธีคือ วิธีที่หนึ่ง ทำโดยปิดทำโดยเปิดโปรแกรม Microsoft Word ใช้ริบบอนแฟ้ม เลือกรายการใหม่ จากนั้นคลิกเลือกแม่แบบที่ต้องการ วิธีที่สอง คือใช้เมนูลัดในการสร้างแฟ้มงาน โดยเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บ แล้วคลิกเมาส์ จะปรากฏรายการเมนู จากนั้นให้ดำเนินการติดตามขั้นตอนดังรูปภาพที่ สองจุดแปด หนึ่ง เลือกรายการ New สอง คลิกที่ Microsoft Word Document จะได้ไฟล์งานเป็นรูปไอคอนของเอกสาร Word สาม คลิกเพื่อแก้ไขชื่อไฟล์ สี่ จะได้ไฟล์เอกสาร Microsoft Word ตามที่ต้องการ ห้า ดับเบิลคลิกที่ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์งานได้ทันที สองจุดหนึ่ง การตั้งค่าหน้ากระดาษหลังจากเปิดไฟล์งานใหม่ที่สร้างขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการกำหนดเอกสารที่จะพิมพ์ โดยการตั้งค่าหน้ากระดาษ ซึ่งจะทำโดยใช้ปุ่มเครื่องมือในริบบอนเค้าโครง Layout หรือเปิดหน้าต่างการตั้งค่าหน้ากระดาษในที่นี้จะกำหนดรูปแบบกระดาษเป็น เอ สี่ จัดวางกระดาษแนวตั้ง และกำหนดระยะขอบโดยตั้งระยะเย็บกระดาษที่ หนึ่ง เซนติเมตร ดังรูปที่ สองจุดเก้า ครับ สองจุดห้า การบันทึกแฟ้มงาน การบันทึกแฟ้มงานเอกสาร สามารถทำโดยใช้ริบบอนแฟ้ม เลือกรายการบันทึก หรือคลิกที่ปุ่มรูปแบบแผ่นดิสก์บนแถบเครื่องมือด่วน ดังรูปที่ สองจุดหนึ่งห้า สาม การพิมพ์เอกสารที่เป็นหัวข้อหรือลำดับเลข งานเอกสารบางส่วนจะมีลักษณะเป็นหัวข้อหรือลำดับเลข ซึ่งใช้ลักษณะหรือตัวเลขในการพิมพ์ลำดับหัวข้อ หนึ่ง การใช้ปุ่มเครื่องมือ ลำดับเลข สอง คลิกเมาส์เลือกรูปแบบการ สอง คลิกเมาส์เลือกรูปแบบรายการตัวเลขที่ต้องการ สาม หัวข้อลำดับเลขจะปรับเปลี่ยนรูปแบบตามลักษณะหัวข้อที่เลือก ดังรูปที่หนึ่ง สองจุดหนึ่งเก้า สี่ การพิมพ์แบบเว้นระยะโดยใช้แป้นแท็บ จากรูปวิธีพิมพ์งานตามตัวอย่างคือจะใช้แป้นแท็บในการเว้นระยะแทนการกดสเปซบาร์ อย่างไรก็ตาม การพิมพ์งานด้วยวิธีนี้กดแป้นแท็บหลายครั้งจะทำให้ยุ่งยากและอาจได้ระยะไม่ตรงกับความต้องการ ดังนั้นในทางปฏิบัติจึงนิยมใช้วิธีกำหนดระยะแท็บ บนแถบไม้บรรทัด เพื่อให้พิมพ์ได้รวดเร็ว ดังรูปที่ สองจุดสอง และ สองจุดสาม ครับ ห้า การจัดข้อความ เพื่อความ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการปรับแต่งเอกสาร เราควรทราบวิธีจัดข้อความที่พิมพ์ดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง การคัดลอกข้อความ ทำได้โดย หนึ่ง เลือกข้อความที่ต้องการ กดแป้นพิมพ์ คอนโทรล ซี เพื่อคัดลอกข้อความที่เลือก สาม คลิกเมาส์เพื่อวางตัวแทนในตำแหน่งที่ต้องการ สี่ กดแป้นพิมพ์ คอนโทรล บวก เพื่อวางข้อความในตำแหน่งดังกล่าว ห้าจุดสอง การย้ายข้อความ ทำได้โดย หนึ่ง เลือกข้อความที่ต้องการ สอง กดแป้นพิมพ์ คอนโทรล เอ็กซ์ เพื่อย้ายข้อความที่เลือก สาม คลิกเมาส์เพื่อวางตัวแทรกในตำแหน่งที่ต้องการ สี่ กดแป้นพิมพ์ คอนโทรล วี เพื่อวางข้อความในตำแหน่งดังกล่าว สาม จะมีแถบสีแสดงข้อความที่ต้องการค้นหาในตัวในตัวเอกสารดังรูปที่ สองจุดสองสี่ สไลด์ต่อไปนะครับ ห้าจุดห้า การแทนที่ข้อความทำได้โดย หนึ่ง คลิกที่ปุ่มเครื่องมือแทนที่ในริบบอนหน้าแรก จะปรากฏหน้าต่างการค้นหาและแทนที่ สอง พิมพ์ข้อความที่ต้องการค้นหาลงในช่องสิ่งที่ค้นหา สาม พิมพ์ข้อความที่ต้องการแทนที่ลงในช่องแทนที่ด้วย สี่ เลือกปุ่มปฏิบัติการตามความต้องการได้แก่ ปุ่มค้นหาถัดไปและแทนที่ ห้าจุดหก การยกเลิกหรือทำซ้ำ ในกรณีกดแป้นพิมพ์หรือทำงานผิดพลาด เช่น ลบข้อความโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือต้องการย้อนการทำงานกลับไปที่จุดเดิม สามารถทำได้โดยใช้ปุ่มยกเลิก หนึ่ง หรือปุ่มทำซ้ำ สอง ซึ่งอยู่บนแถบเครื่องมือด่วนดังรูปที่ สองจุดหก ครับ บทที่สองของเราก็ได้จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ